ค่ะ ค่ะ มาพบกับแตนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แตนคิดอยากกินส้มอะค่ะ มะขามน้อยจิ้มกับขี้ปูค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน ขี้ปู แซ่บคักหอม ตำใส่ส้มตำก็ได้นะคะ หรือจะไปทำน้ำพริกก็ได้ มากินกับมะขามก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะ กินกับขี้ปูอะ มะขามบ่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ มันจะดรอปความเปรี้ยวไปเยอะ บางคนเขาก็กินกับข้าวก็มีเด้นี่ กินกับข้าวก็ได้นะ มาค่ะ แซ่บ ใครสนใจกระปุกละ 40 บาทนะคะ มีทั้งออดปูขี้ปูค่ะ กระปุกละ 40 บาทค่ะ แซ่บ ส่วนปูดองกระปุกละ 70 ค่ะ ปูดองกวนน้ำปลาหวานค่ะ อร่อย บ๊ายบายค่ะ